นะครับธีมหลักของเราณตอนนี้เลยเนี่ยนั่นก็คือธีมฤดูปันผล นะครับซึ่งเรามองว่าการเข้าสู่ฤดูปันผลของเราในรอบนี้นะครับเป็นหน้าหุ้นที่เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังกันนะแต่ว่าอันนี้อัปเดตให้ฟังก่อนว่าคนที่ลุ้นเรื่อง fund flow ในการไหลเข้ามาในภูมิภาคบ้านเราตอนนี้นะครับผมคิดว่าในสัปดาห์แรกของกุมภาพันธ์นุ้นคือผมไม่วิเคราะห์แบบ6เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงนะเรื่อง fund flow มันวิเคราะห์ยากแต่เอาในระยะสั้นๆนะครับผมว่าถ้าจบที่ 10% จริงๆนะครับมันจะสังเกตได้เลยผมจะเชื่อเลยนะว่ามันจะกลับมาในฝั่งของตัวบาทกับหยวนนะครับแล้วเรื่องที่สำคัญเลยคือ เราเนี่ยลิงก์กับจีนตรงๆตอนแรกเรื่องภาพมันจะกลับกันอย่างที่เมื่อวานผมพูดไปคือถ้าจีนมันโดนเยอะบ้านเราโดนตามแน่นอนในเรื่องของการ dumping สินค้า นะครับซึ่งถ้าเราลองวัดผมอธิบายแบบนี้ นะครับว่าคุณจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้เราวาง GDP ปีนี้ต่ำสุดในวงการเลยมั้งอยู่ที่ 2.4% ในปีนี้นะ GDP บ้านเราเราทำให้ 2.4 นะครับส่วนหนึ่งคือเราทำ export 2.5 แต่ต้องบอกก่อนว่าเรารวมผลกระทบของสงครามการค้าไปแล้ว นะครับซึ่งเรารวม2มุมนะมุมหนึ่งคือ global ภาพใหญ่ก่อนที่ export มันลงตาม global trade กับอีกมุมหนึ่งเลยคือเราลงในฝั่งของตัวลบ import นะ GDP เนี่ยมันจะเป็น consumption บวก investment บวก government spending บวก export ลบ import ของเราเนี่ยกดตัว export ลงมาแล้วเพิ่มตัว import เพราะว่าเพิ่มตัว import คือ dumping สินค้าจากจีนมาเราก็ต้องเป็นการรับของเขาก็คือเป็นลบถูกไหมมันจะเป็นลบต่อ GDP สมการตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราคิดเป็นมูลค่า ส่งออก 0.5% แล้ว GDP 0.3% ความหมายกล่าวคือถ้า รอบทรัมป์ 2.0 ไม่ได้เหมือนทรัมป์ 1.0 นั่นก็คือไปเล่นประเด็นอื่นๆและไม่ได้กระทบการค้าโลกมาก ก็ต้องบอกตรงๆว่า GDP บ้านเราจะมี upside 0.3% ที่ต้องใส่เข้าไปใน 2.4 เป็น 2.7 สนับสนุนจาก Export ที่ 2.5 แล้วก็บวกขึ้นไปอีก 0.5 เป็น 3เพราะฉะนั้นอธิบายก่อนนะว่าเราใส่เรื่องของ downside ของ Export กับ Dumping จีนมาแล้วคิดเป็น downside 0.5% ของ Export 0.3% ของ GDP ในทางตรงข้ามสมมุติเรามองโลกในแง่สวยว่าทรัมป์ไปเล่นเรื่องอื่นแทนไม่ได้เล่นเรื่องการค้าและการค้ายังดีอยู่ มันมีโอกาสที่ upside ตรงนี้จะถูกใส่แล้ววกกลับเข้ามาและเป็น upside ของ GDP บ้านเราจาก 2.4 เป็น 2.7 แต่ว่าผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปมองโลกในแง่สวยช่วงแรกต้นปีเนี่ยเราให้เป็นสมมติฐานไปก่อน ให้เป็นแนวทางการลงทุนไปก่อน นะครับแล้วก็ในประเด็นสุดท้ายนะครับผมก็บอกว่าในระยะสั้นๆนะครับหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับดูเหมือนมีความได้เปรียบในเชิง upside ของ payout นะครับหุ้นกลุ่มอสังหาดูเสียเปรียบในเชิง downside ของ payout นะครับ50ลงไป40ของแบงค์50ขึ้นมา6ถึง70นะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมเชื่อว่าในระยะสั้นๆนะครับ flow นะครับรวมถึงแบงค์น่าจะยัง enjoy กับเรื่องนี้อยู่ นะครับซึ่งถ้าง่ายของเราเราชื่นชอบ KTB สูงสุดนะแต่ว่าหุ้นที่เริ่มเห็นการปรับประมาณการขึ้นนะครับนั่นก็คือตัวเกียรตินาคินนะครับอันนี้เราเน้นอีกรอบหนึ่งนะครับวันก่อนเนี่ยเราพูดถึง recommendation นะครับของตัวเกียรตินาคินที่ปัจจุบันตอนนี้มีคนแนะนำซื้อเนี่ยเพียงแค่ 19% นะเพียงแค่ 19% นะแต่ตอนนี้เนี่ยนะผมดูจาก real time ล่าสุดเนี่ยนะครับเช้าวันนี้เริ่มเห็นการทยอยอัปเกรดนะครับของตัวเกียรตินาคินขึ้นเป็นส่วนใหญ่ละ นะครับจากเดิมคนขายเป็นถือจากเดิมคนถือเป็นซื้อนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีบูมากเพราะหลายคนก็ยังมีความกังวลเรื่องของ asset quality อยู่ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกเนาะเพราะมันมาจากจุดที่มันแย่ นะครับผมก็เลยมองภาพ ต่อเนื่องนะครับผมยังมองภาพต่อเนื่องนะครับว่ายังมองเป็นในฝั่งของตัวเกียรตินาคินอยู่นะครับแล้วก็หุ้นแนะนำของเรา ยังคงเป็นตัว BA นะครับยังคงเป็นตัวเกียรตินาคิน นะครับแล้วก็ในระยะสั้นๆนะครับผมคิดว่า มีคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับในฝั่งของตัวTech Consult นะครับเดี๋ยวถ้าเราทำทันนะครับเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนฟังกันนะว่าตอนนี้มีคนถามว่าบอมหุ้นตัวหลายกลุ่มต่างๆเหล่านี้มันลงมาเหลือ PE ประมาณ10กว่าเท่าเนี่ยมันมีความน่าสนใจไหมนะครับแล้วก็บางคนพูดไปถึงเรื่องที่ว่า Cyber Security IT Spending นะแต่ผมบอกเลยนะว่าไม่ใช่แค่2เรื่องนี้ IT Spending เราพูดไปแล้วนะครับ Cyber Security เราพูดไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณอย่าลืมนะครับวันนี้เขานับ1 Virtual Bank แล้ว นะครับวันนี้นับ1 Virtual Bank แล้วนะครับและกำลังจะซึ่งหลายๆบริษัทหลายๆ conglomerate นะครับไม่ว่าจะเป็นเครือของ KTB เครือของ BBL เครือของ SCB เครือของ Ascent แล้วก็อีกบริษัทหนึ่ง นะครับ 4-5 บริษัทนี้นะครับเขาก็ต้องมีการลงทุนนะครับส่งไปที่แบงก์ชาติให้ดูว่าเฮ้ยเขามีความพร้อม Virtual Bank ยังไง IT ลงยังไงนะเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้ก็ดูแล้วนี่และที่สำคัญเลยคือมันจะเริ่ม operate ได้ license เนี่ยเดือน6นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยคุณอาจจะเห็นรายได้ของหุ้นตรงนี้ที่มันเพิ่มเข้ามาซึ่งใน2บริษัทอย่าง Beryl กับ Bluebik เนี่ยก็กับตลาดตรงนี้ด้วยแต่ว่าพอเวลามันเป็นเรื่องของข้อมูลทางความลับของเขานะเขาอาจจะยังไม่ได้แบบ perform หมายถึงว่ายังไม่ได้แบบแจ้งตลาดมากนะว่าเขาทำให้ใครอยู่แล้วกันอ่ะแต่ว่าผมโน้ตไว้นิดนึงนะว่ามันมีรายได้พวกนี้เข้ามาเยอะนะครับซึ่งมันมีหลายบริษัทนะที่มันมีไม่ใช่มันมีแค่ไม่กี่บริษัทนะที่มันเป็น consult ของแบงก์ในการทำเรื่องของ virtual bank นะครับอันนี้ก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ